อยู่ที่อ่านี่นะครับผมสะพานเทพสุดานะครับ น้ำลำปาวเขื่อนลำปาวนะครับผมน้ำลำปาวนี่แหละเดี๋ยวพาข้ามไปดู เดี๋ยวมาดูร้านแรกเลยพี่พี่ขออนุญาตนะพี่นะ
ครับผม
พี่ขอถ่ายทำหน่อยนะผมว่าจะอ่านเนาะอันนี้คือปลาร้าปลาซิว
ครับผมนี่ปลากระดี
ปลากระดีเนาะ
ปลากระดี
อืมโลละร้อยเนาะ แล้วมีปลาย่างด้วยนะ
ปลาย่างลมควัน
อันนี้อันนี้คือ
ส้มปลาตอง
ส้มปลาตอง
ครับจะเป็นทำเป็นสายเดี่ยว
ครับผมเบอร์โทรตามนี้นะเพื่อนนะ
ครับ
โทรมาสนใจมีโทร มีมีส่ง มาได้เลยเนี่ยอยู่ที่ ท้ายเขื่อน ที่เขากำลังตักใหม่ๆนะนะพี่นะขออนุญาตนะพี่นะ ขอชมหน่อยนะว่า ปลาร้านิลนะครับผมก็ปลาส้มนะครับผม นี่แบบนี้เลยครับผม เขื่อน
เจ้าช่องใดในอ้าย
ลำปาว ฮะ
ช่องอะไรครับ YouTube เหรอ
มา YouTube พี่มาเนาะพี่เนาะแต่ตัวเล็กนิดนึงนะครับก็แคปหน้าจอแล้วก็ โทรมาเนาะสวัสดีครับอยู่กับช่องลุงน้อย channel นะครับวันนี้ลุงน้อยอยู่ที่อ่า นี่นะครับผมสะพานเทพสุดานะครับ เดี๋ยวจะพามาดูปลา ตลาดปลาส้มปลาของฝากนะครับ อยู่ที่ทางขึ้นสะพานเทพสุดานะครับผม นี่ครับไป อำเภอสหัสสะขันนะแล้วก็ไปทางกาฬสินธุ์ ไปอุดรนะครับผมก็เดี๋ยวพาไปดูเนี่ยครับแม่น้ำครับแม่น้ำ น้ำลำปาวเขื่อนลำปาวนะครับผมน้ำลำปาวนี่แหละเดี๋ยวพาข้ามไปดูทริปถัดไปจะพาไปดู สะพานเทพสุดานะครับผมนี่ชมบรรยากาศ กำลังหาปลาครับผมนี่ ไปไปเลยครับผมนี่ แม่น้ำ ลำปาวนะครับผมมาเดี๋ยวพามาดูนะครับนี่คือ ทางขึ้น สะพานเทพสุดานะครับมี มาจาก อุดรนะครับสกลนคร ก็จะมาเส้นนี้ครับเส้น กาฬสินธุ์นะครับผม อยู่ที่อำเภอสหัสขันธ์นะครับผมนะนี่ ลงไปนี่จะเป็นสะพานเทพสุดาเดี๋ยวลุงน้อยจะพาไปชมในคลิปถัดไปนะครับผมสวยงามมากๆเลยครับแม่น้ำ ยาวๆนะครับก็จะมีสองฝั่งก็จะเป็นขายของฝากพวก ของขึ้นชื่อนะครับปลาส้มปลา จ่อมปลาอะไรนะครับผมอยู่ที่ติด ลำน้ำปาวเลยนะเพื่อนนะ ที่แม่น้ำลำน้ำปาวเลยครับนี่ประมาณนี้ นี่ครับผมไปไปชมกันครับผม เดี๋ยวมาดูร้านแรกเลยพี่พี่ขออนุญาตนะพี่นะ
ครับผม
พี่ขอถ่ายทำหน่อยนะผมมาจาก YouTube ลุงน้อย channel
ครับ
เอามาแนะนำให้พี่ พี่นี่คือเขาเรียก
เขื่อน
แม่น้ำอะไรนะ
เขื่อนลำปาวครับผม
เขื่อนลำปาวใช่ไหม
ครับผมเขื่อนลำปาว
ตรงนี้ไปยันนู่นเลยเลยพี่หน้าเขื่อนตรงไหนครับ
ครับผม ถึง อุดร
อ๋ออันนี้คือท้ายเขื่อนใช่ไหม
ครับ ครับผมเป็นท้ายเขื่อน
แล้วก็ตรงไปมันก็จะเป็นสะพานเทพสุดาใช่ไหม
ครับผมเป็นสะพาน
แล้วนี่คือถนนเส้นอะไรพี่
ถนนเส้น จากสขันไปหนองกรุงศรีครับ
เอ่อหนองกรุงศรีเนาะ
อำเภอหนองกรุงศรี ครับผม
ทางนู้นก็จะไปอุดรได้ใช่ไหมพี่
อุดรต้องไปฝั่งนี้ครับ
เอาอุดรไปฝั่งนี้เหรอ
ครับผม
อุดรไปฝั่งนี้
ครับ
อุดรไปฝั่งนี้ข้ามสะพานนี้แล้วมาทางนี้ไป
นี่เข้าสสักขัน
สหัสขันธ์
ถ้าตรง ไปก็สมเด็จ
อ๋อไปสมเด็จได้
ออกมุกดาหาร
มุกดาหารไปทางนี้
นครพนมเลย
โอเค ฝั่งนี้เนาะ โอเคเรางงงทาง <laughs> ครับผมโอ้นี่ปลานั่นจะเยอะนะพี่เนาะ
เรียกหัวก็ เข้าเข้าจังหวัดกาฬสินธุ์ ครับผมเลยครับ
สุดยอดเลยเนี่ยนี่นี่เขื่อนลำปาว ปลาประตูเขื่อนทางนู้นเนี่ยพี่ไปอีกประมาณยี่สิบกิโลใช่ไหม
ครับผม ครับผม
ตรงนู้นก็ตรงนี้ก็คือท้ายเขื่อนแล้วพี่เนาะ
ขายเกลือ
แต่ว่าน้ำเยอะมากๆปลาน่าจะเยอะเนาะ
ครับ ครับผม
ไปพี่
วันนี้ไม่มีปิ้งปลา
เอาปลาหมดแล้วพี่เนาะ
ครับ
อันนี้คือพี่ตอนเช้าๆพี่จะมีพวก ปลาเผาปลาย่างเนาะ
ครับผม
นี่ผมมาสี่โมงกว่าแล้ว
ปลาปลาย่างธรรมชาติเลย
เตรียมไว้เช้าใช่ไหม
ครับผม
อ่าหมักดองไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ตอนนี้มีอะไรบ้างพี่สินค้าพี่
มีพุทรา
พุทราอะไรครับ
ครับพุทรา อ่าน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งเนาะ
น้ำผึ้ง
แล้วก็อันนี้คืออะไรพี่
ครับ
สามผึ้งน้ำผึ้งอันเดียวกันเหรอ
พุทรา ครับผม
โลเท่าไหร่พี่อย่างเงี้ย โลเท่าไหร่
ขาย
ขายยังไง
ขายถุงละร้อยครับ
ถุงละร้อยเนาะ
ถุงละร้อยถุงละห้าสิบ
แล้วนู่นน่ะ
อันนี้ก็สามร้อย ห้าสิบ
อืมสามร้อยห้าสิบเนาะ
ครับ
เอาน้ำผึ้งเนาะ
ครับผม
เอาได้เลยนะครับ
สามรสยังไม่ออก
ไป ก็ชมหน่อยพี่มีอะไรมั่ง
ครับผม
ร้านพี่หมดเลยเหรอ
ครับผม
อ่ะขอดูหน่อยนะมีปลาร้าปลาจ่อมนะพี่เนาะ
ปลาร้าปลากระดีปลา
อืมปลาร้าปลาซิวกระปุกเท่าไหร่พี่
ซิว ตัวนี้ปลูกละแปดสิบบาท
แปดสิบบาทเนาะอันนี้คือปลาร้าปลาซิว
ครับผมอันนี้ปลากระดี
ปลากระดีเนาะ
ปลากระดี
อืม
แล้วก็มีปลาบดปลา
ปลาบดเนาะ
นี่ด้วย
มีพวกปลาบดเนาะ
ครับมีปลาร้าบดปลาร้าเป็นตัว
ปลาร้าบด ปลาร้าเป็นตัวอันนี้ถุงละร้อยใช่ไหมพี่
ครับ
อันนี้ร้อยนี่เจ็ดสิบก็มี ห้าสิบหกสิบเนาะเนาะแล้วเงี้ยพี่
ไม่แห้งถุงละร้อยครับ
ถุงละร้อยเนาะ
ครับผมสามถุงก็
แล้วก็พี่มีปลาร้าสับเนาะขอขอชมหน่อยนะพี่นะ
ครับ ครับผม
นี่ปลาร้าสับมาดูมาส้มปลาส้มมี ปลาส้ม ห่อเท่าไหร่พี่
ครับ อันนี้ส้มปลาตอง
ส้มปลาตองเนาะ
ครับแผงละ ร้อยครับ
ถุงละร้อยเหรอ
ครับผม
มีสิบสองเหรอ
สิบแปดครับ
สิบแปดเลยนะอ่ะ
ครับสิบแปดไปเลย
อันนี้ปลาสร้อยปลาซิวปลาสร้อย
ปลาซิว
ถุงเท่าไหร่พี่
ปลาซิวแก้วถุงละร้อยครับผม
ปลาซิวแก้วถุงละร้อยเนาะ
ครับ
มีปลาย่างด้วยนะ
ปลาย่างลมควัน
อันนี้พวงเท่าไหร่ครับ
ครับ
พวงกี่บาท
ขายเป็นขีดขีดละ สามห้า
ขีดละสามห้านะกลายเป็นขีดนะพี่เนาะ อย่างปลาร้าสับฝั่งนี้
ปลาร้าสับก็มี
เนาะ ปลาร้าสับปลูกเท่าไหร่ครับ
ถุงละห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทมีสุก
มีสุกมีดิบมีแมงดาครับ
มีสุกมีดิบแมงดาอย่างนี้แหละพี่ถุงกระปุกเล็ก
อันนี้ห้าสิบครับ
สามกระปุกห้าสิบบาทอ่ะ
หกกระปุกห้าสิบบาท
หกกระปุกห้าสิบบาทก็มาดูได้ปลาส้มมีเนาะพี่เนาะ
อันนี้มีไข่ปลา
ไข่ปลา
ไส้ปลาครับ
ไส้ปลา
นี่ปลาสร้อย
ปลาสร้อยเนาะ
ครับอันนี้ปลา จี
ปลาจีน
ครับ อันนี้
อันนี้คือ
ส้มปลาตอง
ส้มปลาตอง
ครับที่เป็นทำเป็นสายเดี่ยวอันนี้ปลาจีน
ครับผมอันนี้ปลา ปลาจีนเหมือนกัน
ครับผมปลาตะเพียนผมหมด
อันนี้คือปลาอะไรพี่
อันอันนี้ไข่ไข่ปลา
ไก่ปลา
ทำใหม่ๆ
ทำใหม่ๆเนาะ
ครับทำใหม่
อันนี้ขายยังไงพี่
อันนี้ขาย กิโลครับ
กิโลเนาะ
ครับผมขายเป็นกิโลอันนี้ก็ขายเป็นกิโลมีปลาตะเพียนปลาหางแดง
โอเค นี่แบบนี้ อืมปลาตะเพียนเป็นหางแดง
ครับ
มาได้เลยของฝากเนาะพี่เนาะ
ครับมีมีร้านนี้ร้านเดียวที่ทำ
ในร้านนี้ร้านเดียว
ครับ
ปลาตะเพียนหางแดงก็ไม่ค่อยมีด้วยนะ
ครับ
แล้วก็อันนี้ปลาจีนเนาะพี่เนาะ
ครับมีปลาจีน
อ่าถุงเท่าไหร่พี่อย่างเงี้ย
ถุงละร้อยครับ
ถุงละร้อย
ถุงละร้อยถุงละห้าสิบ
ถุงละห้าสิบ
นะอันนี้ก็ถุงละร้อยถุงละห้าสิบ
ถุงละร้อยห้าสิบนี่ประมาณลัดหลั่นลดหลั่นกันไปเนาะ
ครับผม
เนี่ยก็คืออันนี้ปลาเท่าไหร่ปลาถุงปลาแห้งพี่
เราลงละร้อยครับ ถุงละร้อย
ร้อยหนึ่ง อ๋อ แล้วพี่มีเบอร์โทรไหมพี่
นี่ครับผม
อ๋อขอเบอร์เบอร์หน่อยพี่ อ๋อนี่นะพี่เนาะ
ครับ
อ่ะเบอร์โทรตามนี้นะเพื่อนนะ
ครับ
โทรมาสนใจมีโทร มีมีส่ง
ครับ
ส่งไหมพี่
ส่งครับผม
ส่งทั่วประเทศเนาะ
นี่ร้าน
อ่ะ
ครับ
นี่นะครับก็สนใจก็โทรมาปลาร้าปลาจ่อมปลาอะไรมีเนาะ
ครับ
ส่งปลาสดลังโฟมลังมีไหมพี่
อ่า ไม่ไม่ค่อยส่งปลาสดครับส่งแต่ปลาส้มปลาแห้ง
ไม่ได้ส่งเนาะจะเป็นพวก พวกปลาส้มปลาแห้งพวกอะไรนี้นะ ประมาณนี้ครับก็ส่งทั่วประเทศก็โทรมาได้เลย
ส่งทั่วประเทศครับผม
พี่เปิดทุกวันไหมครับ
เปิดทุกวันครับผม
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิดหกโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่ม
หกโมงเช้าถึงทุ่มทุกวันนะครับผม มาเช้าเช้านะเชิญเลยพี่เนี่ย
ขออนุญาต
เชิญมาได้เลยนะเช้าเช้าของก็จะเต็มหมดนะเพื่อนนะ เดี๋ยวไปยันนู่นเดี๋ยวลุงน้อยพาไปดูนะ มันมีสองฝั่งนะเพื่อนนะฝั่งนู้นก็มีครับผม แต่คล้ายประมาณเหมือนเหมือนกันเนาะก็ประมาณนี้ เดี๋ยวลุงน้อยขอพาไปดูอีกร้านไป พี่ขอบคุณนะครับ
ครับผมครับเอาร้อยหนึ่งครับ
ครับครับ สวัสดีครับ ไป เดี๋ยวพาดูร้านอื่นต่อนะครับผมนะ ก็มีหลายร้านก็มาดูของเยอะครับผมมีให้เลือกเยอะ นี่ก็เป็นปลาร้าเหมือนกันราคาก็พอๆกันนะครับผมนะ ก็พามาชมบรรยากาศนะครับผมนะ ว่ามีอะไรขายมั่ง มีของขายนี่ครับผม มาได้เลยเนี่ยอยู่ที่ ท้ายเขื่อนเนาะท้ายเขื่อนลำปาวนะครับกาฬสินธุ์นะ ปักหมุดมาได้เลยนี่ของขายก็จะเป็น พวกปลาส้มเนาะปลาส้ม ปลาจ่อมปลาจีนปลาตองปลากายพวกนี้ครับผม แล้วก็ปลาตะเพียนแบบนี้ขออนุญาตนะพี่นะ
ครับผม
อ่าขอขอชมหน่อยนะ นี่แหละครับผม ของแบบนี้ อ่ะไปฝากนะ เป็นของฝากของอะไรครับผมก็มีรับส่ง มีส่งทั่วไทยนะพี่เนาะ
งานครับผมส้มเคอรี่ครับผม
อ๋อ ส่งเคอรี่ด้วยนะพี่โอ้มีใหม่ๆนะ
อ่าครับ อันนี้เป็นส้มปลาสร้อยครับปลาขาวเล็ก
อืมหอมๆเลยส้มปลาสร้อยปลาขาวเล็ก ปลาเยอะแน่นอนนี่ครับอยู่ข้างท้ายนี่ปลาเขื่อน
เยอะครับเยอะครับปลา
เยอะแน่นอนปลามันเยอะมากๆเลยตรงช่วงนี้น้ำหลากเลยปลาเยอะ แต่ว่าปลาสดยังไม่มีนะพี่เนาะตรงนี้ไม่มี
ปลาสดไม่ค่อยได้ครับ
ไม่ค่อยได้เนาะแต่ว่าก็จะเป็นพวกปลาเล็กปลาน้อยก็ เอามาทำเป็นปลาส้มปลาจ่อมพวกนี้ ถ้าตลาดปลาสดก็ต้องอีกที่หนึ่งเนาะก็จะแล้วแต่ที่เขารับเนาะตอนนี้ส่วนมากก็จะเป็นขายของฝากแบบนี้นะครับผมนะ นี่จ้ะ
ปลาแก้วถุงละร้อย
แวะซื้อได้เลยนะครับผม ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมมาแวะนะครับผม ของฝากปลาร้าผลิตภัณฑ์จากปลาปลาส้มปลาจ่อม ปลาร้าสับปลาแห้งปลาย่างมีนะครับผมนะนี่มีมากระทันด้วยนะครับผมนะ นี่แบบนี้เลยครับผมถุงละนี่สามรส นี่ครับมาได้เลยครับผม
ถ้าสาวน้อยมาเอาวน
สวยๆเลยนะครับผมนะ พี่เขากำลังตักใหม่ๆนะนะพี่นะ
ยังครับท่านพ่อเนี่ย
ขออนุญาตนะพี่นะ ขอชมหน่อยนะว่าอืมอันนั้นส้มไข่ปลา
ตากแห้งไม่ซื้อ มันสีนี่กับปลาปลาย้ำนี่
อันนี้ส้มไข่ปลา
เออนี่คือกรอกกัน
เป็น
กระปุก
ใหม่ๆเลย
ซื้อเนี่ยถ้าเกาสีขาว
ละห้าสิบบาท
กระปุกละห้าสิบบาทเออ
เป็นปลาย้ำเป็นสีนี่
สวยๆเลย
ไข่ปลา
อันนี้ถุงละร้อย
นี่สวยๆแบบนี้ ที่กำลังผลิตอยู่นี่แบบนี้เนาะ นี่แหละพวกส้มไข่ปลา
โอ้ปลาขาวโอ้ที่เป็นใส่ลูกนึง
อืม ก็จะทำเป็นกระปุกกระปุกไว้แบบนี้ ใครอยากกินปลาพวกผลิตภัณฑ์จากปลาปลาส้มปลาจ่อม มาได้เลยเยอะๆแบบนี้เลย ไป เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้มั่งขอบคุณนะครับพี่ จ้ะไป ไปนี่ก็จะมีปลาร้า ปลาร้าสับนะครับผมนะ เขียวบองนี่แหละปลาเขียวบองแล้วก็ ปลาร้าครับผมแบบนี้ ปลานิลปลานิล ปลาร้านิลนะครับผมก็ปลาส้มนะครับผม นี่แบบนี้เลยครับผมแล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นถุงถุงถุงก็ประมาณหนึ่งร้อยครับเป็นปลาแห้งปลาย่างนะปลาแห้ง ปลาปลาสร้อยแห้งครับผม นี่ครับผม นี่ แล้วก็ปลาส้มเนาะปลาส้ม ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนหางแดงนะพวกนี้ ป๋าขออนุญาตนะป๋านะ นี่ครับผมประมาณนี้ครับผมปลาส้ม ปลาจีนครับผม ปลากายพวกปลากายพวกนี่ครับเป็นถุงเป็นแพ็คแบบนี้ครับผม นี่ โอเคก็มาเช้าๆนะครับ มาเช้าก็จะประมาณหกโมงกว่าเจ็ดโมง ก็จะเปิดทุกวันครับผมประมาณถึงประมาณหนึ่งทุ่มแล้วครับผม นี่บรรยากาศให้ดูบรรยากาศ ตรงนี้เป็น น้ำเปล่านะครับผมนะ ตรงนี้น้ำเยอะนะคนหาปลาเต็มเลย นี่บรรยากาศเดี๋ยวลุงน้อย คลิปต่อไปเดี๋ยวจะพาไปดู อาสะพานเทพสุดาเนาะ ตรงนั้นก็จะเป็นมีล่องแพแล้วก็เป็นแบบ อ่า ของกินด้วยนะครับพาไปชมผ่านมาเมื่อกี้สวยมากๆเลย สะพานเทพสุดาครับผมก็นี่ บรรยากาศนะครับสองฝั่งน้ำเพื่อนนะ สองฝั่งซ้ายขวาเส้นไปอุดรแล้วก็ไป อ่าทาง กาฬสินธุ์ครับผมเส้นกาฬสินธุ์ นี่ครับผมประมาณนี้ครับผมก็ปักหมุดได้นะครับผมว่าตลาดของฝาก อ่า เขื่อนลำตะคองครับผม เขื่อน
เจ้าช่องใดได้อ้าย
ลำปาว ฮะ
ช่องอะไรครับ YouTube เหรอ
มา YouTube พี่
ผมมีผมมีสติกเกอร์
อืมไม่เป็นไรเออมา ฝากร้านพี่ก็ด้วย
เป็น
อืม
เป็นสติกเกอร์
อ๋อนี่ครับสติกเกอร์แบบนี้เลย
ครับผม
นี่นะครับเห็นไหม จะตัวเล็กๆนิดนึงนะครับผม
ครับผมน้ำบัตรหมดครับ
เออน้ำมันพี่ก็หมด เดี๋ยวผมขออนุญาตติดตรงนี้ก่อนนี่นะครับผม
เดี๋ยวจะเปิด
นี่สนใจก็โทรมาเนาะพี่เนาะแต่ตัวเล็กนิดนึงนะครับเพราะก็แคปหน้าจอแล้วก็
ครับ
โทรมาเนาะ ชื่อร้านอะไรพี่
มีงอนปลาส้ม
อิงออนเนาะปลาส้มนะครับผมเนาะ ตัวมันจะเล็กนิดนึงนะเบอร์โทรใครก็แคปหน้าจอ <laughs> โอเคพี่
ครับผม
จ้าจ้า นะประมาณนี้ครับผมก็โทรมาครับผม อันนี้เปิดทุกวันนะพี่เนาะเปิดทุกวันเลย ตรงนี้พิกัดคือตรงไหนพี่เขาต้องปักหมุดมาแบบไหน
อันนี้เป็น
เขาเรียก
สะพานเทพสุดาครับ
อ๋อสะพานเทพสุดามาเลย
ครับผม
บอก
ทางจะขึ้นสะพานเทพสุดา
นี่เนาะ
ใช่ครับ
ก็ปักมาเลยว่าปักหมุดมาเทพสะพานเทพสุดาเนาะ กาฬสินธุ์ครับผมอำเภอนี่คือสหัสขันธ์ใช่ไหม อำเภอสหัสขันธ์นะครับผมก็ ก็ก่อนจะขึ้นสะพานนี่แหละ เนาะ มีสองฝั่งซ้ายขวานี่ฝั่งติดแม่น้ำนี่ปลาเยอะมากๆเลย สวยๆเลยเช้าๆยิ่งจะเยอะกว่านี้เนาะ โอเคพี่ขอบคุณนะครับพี่นะเดี๋ยวฝากด้วยนะครับผม
ครับ
อ่ะเบอร์โทรตามนี้แหละ ไป เราไปดู ก็โอเคนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับก็ฝากร้านด้วยนะครับร้าน อ่าปลาแม่น้ำของฝากของฝากนะครับเป็นผลิตภัณฑ์จากปลานะครับ อ่าปักหมุดมาอยู่ที่สะพานเทพสุดานะครับ อำเภอสหัสขันธ์จังหวัด อ่ากาฬสินธุ์นะครับผมก็นี่บรรยากาศครับผม เปิดตั้งแต่เช้าถึงประมาณทุ่มหนึ่งนะครับผมมีทุกวันนะครับผมในเช้าๆก็ของก็จะเยอะนะก็จะมีฝั่งนี้ก็จะเป็นปลาเผาปลาสดด้วยนะ มีปลาเผาปลาย่างครับก็ประมาณนี้ครับผม ตอนนี้ก็เย็นแล้วประมาณสี่โมงห้าโมงครับผม บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับลุงน้อยนะครับผมก็อยากให้ลุงน้อยไปถ่ายเกมไปทำที่ไหนก็ แนะนำมาได้นะครับผมก็ ถ้ามีโอกาสลุงน้อยก็จะไปทำคลิปให้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับ